สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This_is_a_toy ภูมิใจนำเสนอการรีวิว Astral Hello Kitty ครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบคุณร้าน 3J Toy นะครับ ที่เอื้อเฟื้อเจ้า Astral Hello Kitty ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวนะครับผมก็ฝากไปอุดหนุนร้านพี่เขาด้วยนะครับสำหรับแฟน Beyblade เนาะอันนี้เป็น product พิเศษนะครับ B00 เนาะที่เป็นการรวมกันระหว่าง Beyblade และก็ Hello Kitty นะอ่ะเราดูแพ็กเกจกันหน่อยเนาะตัวนี้ก็สามารถที่จะหมุนได้ซ้ายขวานะครับ เหมือนตัว Astral Spriggan นั่นเอง แต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนชิปเป็น Hello Kitty น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับนี่นะ โอเค เป็นของทาคาราโทมี่เนาะเป็น Beyblade สายอะไรเนี่ย สีเหลืองเหลืองเนี่ย ข้างหลังล่ะ นี่ ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ กล่องเนี่ย มันจะเป็นกล่องเหมือนสไตล์ของ BU และไม่ใช่เป็น DB แล้วนะครับ เพราะว่า DB เนี่ยมันจะว้าวๆตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ DB ก็ตามนะ แต่ว่าเป็นของ BU เนาะข้างๆกล่องล่ะ นี่ ข้างหนึ่งก็เป็นบอกว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวเราไปแกะกัน แกะได้ครั้งเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเด้ออ่ะ เรามาลงมีดกันดีกว่านะครับ ขออนุญาตนะครับสำหรับพี่ 3J Toy นะครับกรีดแล้วชึบอ่ะออกมาระวังหน่อยชึบข้างกล่องก็จะเขียนว่า Astral Hello Kitty นะครับ เป็น Over แล้วก็ Revolve Dash นั่นเองนี่นะครับ ตามคอมโบที่มีมาให้ข้างหลังนะ แล้วก็มีเลขศูนย์ด้วยนะครับออกมาออกมาชึบแกะกล่องมาเนี่ยเราก็จะเจอคู่มือกับสติกเกอร์พร้อมกับที่ขันมาให้นะครับ แล้วก็นี่สติกเกอร์เป็นรูป Hello Kitty <laughs> น่ารักเชียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องแกะดูคู่มือสติกเกอร์หน่อยละกันข้างในต้องแกะดีๆ เอาใหม่ ตัดดีๆ จะได้ไม่ต้องฉีกนะครับชุบนี่นะครับ ที่ขันสีแดง สีแดงแบบนี้นะ รู้สึกว่าเขาจะให้มาเยอะมากนะให้ที่ขันเนี่ย นี่สติกเกอร์อย่างที่บอกว่าน่ารักมากนะครับ มีคิตตี้อยู่ด้วย คู่มือ คู่มืออ้าวหน้าเดียวซะด้วยนะครับ ก็เป็นการสอนการขันชิปนั่นเอง LR เนอะ ข้ามๆไปดูเร็วๆ ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับคู่มือนี้เนาะ นี้ล่ะ BU 001 เอ๊ะ อ่ะ อันนี้เหมือนกันทุกอันนะ ที่เป็น BU นะครับ ใช้แผ่นนี้มา ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันมีไว้ทำไม ใครอ่านญี่ปุ่นออกช่วยบอกเขาหน่อย มา ถึง พระเอกวันนี้แหละ เหล็กโอเวอร์สวยมากสีทองนะครับ แกะเลยแล้วกัน ชุบ มา ชมจะเริ่มชมชม ไดเวอร์รีโว นี่ รีโวแดชรู้สึกตัวนี้จะเป็นอันแรกปะเหมือนจะไม่เคยมีมาก่อนนะครับสำหรับรีโวแดชนะ ถ้าผมผิดพลาดขออภัยด้วยนะ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ย ไม่มีรีโวแดชเลยนะ และก็ค่อนข้างที่จะแข็งมากๆสำหรับตัวรีโวนะ ต่อไปก็เป็นเหล็กโอเวอร์สีทอง เหล็กโอเวอร์นี่ สวยมากบอกเลย สุดๆอะดูดิ เล่นแสงเป็นไงล่ะ ชุบ นี่ เอ๊ะ เขาก็สกรีนมาให้เลยนี่นา แล้วจะมีรูปนี้มาทำไมอีกนอ นี่นะครับ เหล็ก อาร์มศูนย์เนาะ นี่ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปติดสติกเกอร์ เดี๋ยวผมมานะ ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดู detail กันทีละชิ้นดีกว่าเนาะ อ่ะ มาดูที่รีโวก่อนนะ รีโวตัวนี้เป็นสีฟ้า ฟ้าด้านไปเลยนะ ไม่ใสๆนะ เป็นแบบด้านไปเลย เป็นแดช อย่างที่บอกนะครับว่าค่อนข้างที่จะแข็งปกติรีโวเนี่ยจะเป็น driver ที่สปริง ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมหรือลองกดเล่นหรือเปล่านะ มันจะหลวมมากๆนะครับสำหรับรีโวนะ ลองไปกดสปริงรีโวธรรมดาที่บ้านเล่นได้เลย ลองดู แต่อันเนี้ยค่อนข้างที่จะแข็งกว่าปกตินะ เนี่ยฟังเสียงเลย แข็งเลย แข็งจัดเลยอันเนี้ย ต่อมาเป็นเหล็กโอเวอร์สีทองนะครับ เมื่อกี้บอกให้ดูไปแล้วนิดนึง เล่นแสงมากสีทองอารามนะครับผม นี่ เอาไปทำเป็นตัวทองอื่นๆน่ะ น่าจะเหมาะนะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นตัวทองของภาค หรือมีแล้ววะ ภาค BUDB มีตัวทองที่เหมาะจะทำเป็นทองทั้งตัวไหม ลองดูนะ ตัวนี้นะครับ ส่วนต่อไปเป็น Blade Astral ตัวนี้เขา Flip ก็เป็นหมุนขวามานะครับ เมื่อกี้เนาะเป็นหมุนขวามา อีกด้านหนึ่งเป็นหมุนซ้ายจะเป็นสีแดงน้ำเงิน นะครับ สวยดีเห็นไหมสวยมาก ถ้าเป็น ตัว อะไรนะสปีแกนจะใช้ด้านนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ เขาจะใช้ด้านนี้นะครับ ก็จะสลับกัน ต่อมาเป็น arm 0นี่ สีปกติไม่ได้เป็นสีอะไรนะ มีสีปกติเลย นี่ ต่อไปก็เป็นตัว Hello Kitty เขาสกรีนมาให้เลยนะครับสำหรับตัวคอข้างหน้านะ ไม่ต้องติดสติกเกอร์เพิ่มเนาะ แล้วก็สามารถที่จะขันข้างหลังตรงนี้ได้ ตรงนี้มันอยู่ที่ R เห็นไหม เราก็ใช้ที่ขัน เดี๋ยวหยิบให้ดูแป๊บนึง ที่ขันอันนี้นะครับ วางลงแบบนี้ ชืบ แป๊บนึงนะ แล้วก็ ขันเลยอันนี้ นี่ให้มันดังแก๊กนะครับ ก็จะกลายเป็นหมุนซ้ายแล้ว พอเป็นหมุนซ้ายแล้วเนี่ย เราจะใส่ด้านนี้ไม่ได้แล้วนะ เนี่ยมันจะใส่ไม่ลงนะครับ ให้เราพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใส่ ชิงเรียบร้อยใส่ได้แล้วนะ ก็แล้วแต่ ท่านจะสะดวกนะครับ ว่าจะด้านซ้ายด้านขวา อันนี้เดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวลองเป็นด้านซ้ายให้ดูก่อนละกัน จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะ โอเค มาดู part น้ำหนักครับ ชิ้นแรกเป็นเหล็ก over แล้วกันเนาะ หยิบอะไรก็ได้เอานั้นน่ะ นี่นะครับ เหล็ก over จะเป็น 32.3 กรัม ตัว blade จะอยู่ที่ 11.9 กรัม Revolve Dash จะอยู่ที่ 5.9 กรัมนะครับ เหล็ก arm 0 13.7 แล้วก็คอ Hello Kitty 7.5 กรัม มา เดี๋ยวเรามาลองรวมกันจักหน่อย เฮ้ย มันต้องเป็น High Mode ได้ด้วยนี่ เดี๋ยวเราลองทำเป็น High Mode ดูไหม อันนี้ผมจะลองทำเป็น Hello Kitty หมุนซ้ายดูนะ นี่หมุนซ้ายนะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ใส่เข้าไปชุบ แล้วก็ใส่ Revolve ชุบ นี่ สวยอยู่นะ สีเหมือนประเทศไทยอ่ะ ขาวแดงน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีเหลืองมาตัด มาลองกลับอีกข้างหนึ่งเป็นหมุนขวา ตรงล็อกตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะหลวม กว่าตัว ให้เรามองเอาเราจะเทียบกับตัวอะไรดีอะ ถ้าเราเทียบกับสปีแกนแล้วกัน ถ้าเทียบกับสปีแกนอะตัวนี้ถือว่าหลวม มากๆ หลวมกว่ามากๆนะครับ ถ้าเป็นสปีแกนเนี่ยคอเขาจะค่อนข้างจะแข็ง แล้วก็แกะออกยาก แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆก็ดูหลวมกว่าอยู่ดีนะจริงๆแล้วในความรู้สึกผมมันหลวมกว่า นี่ก็จะเป็นหมุนขวาปกตินะครับที่เป็น default ของเขามาเนาะ อ้าวลืมชั่งให้ดูนะครับน้ำหนักของตัวเท่าไหร่ อ่ะ ชึบ 71.4 กรัมนะครับน้ำหนักพอใช้ได้เลยทีเดียวเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไป run test เจ้า Hello Kitty กันมาเดี๋ยวเรามา run test เจ้า Astral Hello Kitty นะครับผมซึ่งเป็น beyblade สาย Stamina เนาะหมุนขวาก็ได้หมุนซ้ายก็ได้ตามใจที่ท่านจะปรับนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะมา run test ในโหมดหมุนขวานะอันเนี้ยสาวๆน่าจะชอบกันนะครับสำหรับเจ้า Hello Kitty ตัวนี้นะไปตามเก็บกันได้นะครับ มาลองกันเลย ธีมจะเป็นขาวแดงเป็นหลักนะ ลงไปหมุนนิ่งๆอยู่กลางสนามอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่กระดุกกระดิกไปไหนเลย อ่ะโอเคประมาณนี้จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ นี่นะครับ Hello Kitty มาเดี๋ยวเรามาลองทำเป็น High Mode ดูนะครับสำหรับเจ้า Hello Kitty ตัวนี้นะก็ หมุนขวาเนี่ยแหละไม่ต้องเปลี่ยนข้างแล้วเนาะอ่ะอันนี้นะครับแกะออก ชึบ แล้วก็เอาตัว คอขึ้นมาข้างบนไม่ได้คอดิ อาร์มขึ้นมาข้างบนแล้วก็ใส่ คอเข้าไปนะครับล็อกชึบชึบโอ้ยหล่น นี่อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัว layer นะครับที่เป็น หมุนขวา แล้วก็ ใส่ driver เข้าไป นี่ ประมาณนี้ ก็จะดูแปลกๆตาสักหน่อยหนึ่ง สูงๆหน่อยอ่ะ run test สักที ก็จะมีสีเงินเข้ามาแล้วก็จะดูแกว่งๆหน่อยนะจากที่ตอนแรกเขาเป็น low mode เนี่ยจะไม่ค่อยแกว่งเนาะ high mode ก็จะแกว่งๆหน่อย เหมือน balance เขาจะไม่ค่อยได้สักพักหนึ่งเขาก็จะนิ่งแล้วนะตอนนี้นิ่งแล้วนะ ประมาณนี้นะครับจะได้ไม่เสียเวลาต่อ High Mode จ้า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Astral Hello Kitty นะครับถูกใจน่ารักสายมุ้งมิ้งกันไปเลยทีเดียวนะครับผมก็ขอบคุณร้าน 3J Toy อีกทีนะครับที่เอื้อเฟื้อมาให้เราเนาะสาย beyblade เนี่ยถ้าเกิดว่าตามหา beyblade หรืออยากได้ beyblade เนี่ยไปอุดหนุนร้านพี่เขาได้นะครับผม วันนี้ประมาณนี้แหละผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ